เฮ้ยอีกตัวหนึ่ง
อยู่ตรงรถ
ตาย โอ้โหโดนเฉยจะโหดไปไหนเปล่า
You make me feel so crazy, still in love with you. You make me feel amazing when I'm next to you. You make
อ่าเดี๋ยวเอ้ยยังไม่ได้เปลี่ยนปืนเลยพี่ <laughs> อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนในเกมเอาไม่รู้หมดวันหรือยัง เดี๋ยวผมไปเล่นมอบเอฮะ ตัววิกเกิดใกล้เอมั้งพี่เมื่อกี้มาเอไว ไม่รู้รอบนี้ตัดทันไหม รอบนี้เอเงี้ยเอ้ยเอตัวหนึ่ง อ่าหลังหลังคาเฟ่ตัวหนึ่งครับ สายเจอพี่ เฮ้ย โอ้โห รัศมีโคตรไกล อยู่อยู่ในเอ ดังโดนระเบิดนะ เออแบบไม่ได้อยู่ใกล้นะพี่เมื่อกี้ <laughs> หลังคาเฟ่หลังคาเฟ่
รับลึก
โอเคครับ
โอ้ยกลางเข้ากลางเข้า
เฮ้ยมาแล้วพี่โผล่แล้วหลังเอ โทษโทษโทษ timing ผมสับปืนพอดี สวยครับ
สวยสวยสวย
เฮ้ย เอาเรื่อง
กลางตัวนึง
อุ้ยอุ้ย
เอาน้อง
ทำไม
กลางระวังกันระวังกลางพี่
ไม่ก็ผมมาตรงกลางเลย
โอเคน้องโอเคโอเค
โอเคครับ
หลังเอเข้าหลังเอเข้าแล้วขวามาโซโล่
โอเคพี่
โซโล่ขวาอ๋ออ๋อเพื่อนเพื่อนโทษที
อ่า <laughs> อ๋อ หลังเอ ไปซ้ายแล้วพี่ไปซ้ายแล้ว
หลังเอหลังเอ
เฮ้ยอีกตัวหนึ่งหลังเอสองตัว
เอตัวนึง
ล่าสุดอยู่ทางซ้ายพี่ถ้าออกไปนะ
เฮ้ยทำไม
ไม่ชัวร์ไปขวาเลยยัง
เฮ้ยเจอเจอ ขวาออก เจอเนี่ยขวามือเนี่ยขึ้นไปขึ้นหน้า L แล้วขึ้นหน้า L แล้ว ขึ้นหน้า L แล้วสองตัว L ขึ้นสองตัว
เข้าเอลแล้วเข้าเอลแล้วเข้าเอลแล้วระวัง
ใช่พี่
สองตัวนะ
ซากซากสวย
ตัวอีกตัว
ใน L สวยครับ
น้อง
โหโยกโยกหมดเลยเมื่อกี้ ตอนแรกอยู่หลังเอ <laughs> เอาเรื่องครับผม เฮ้ย ระวังระวังไวพี่ หลังเอตาย ถ้าจริงๆผมว่าผมมาตัดทันนะถึงจะเป็นตัววิกก็ได้แต่แบบต้อง W ค้างเลยอะ ไม่ไม่ชัวร์ว่าตัววิกเขาเกิด A หรือเปล่าหรือตัวธรรมดา แต่เมื่อกี้ผมยิงตัวธรรมดาตายพี่ โอ้สไน skin นี้แบบเข้าคอจ้าด <laughs> นึกถึงเขาอยู่แล้ว โคตรมัน เล่นช้าแล้วพี่เจน
หลังเชื่อมมี
โอเคครับ เออบอมเอแข็งอยู่แล้วเฮ้ย สวยครับ ยาวตัวหนึ่ง แยกทำแน่เลย โอ้ยอ่ารถถังรถถังยาวแล้วครับ
โอเคพี่
โอ้สไนเขาแม่นมาก
เจ็บอยู่เจ็บอยู่
ผมโดดปุ๊บเลือดหายเลย โดนกาอากาศเลยเมื่อกี้ทำให้เลือดร้อยสามหกนะ
อยู่ตรงรถบรรทุก
ตาย
รถบรรทุก
อีกตัวพี่ยาวอีกตัว
รถบรรทุกรถบรรทุก
โอเคครับ
ขึ้นถังขยะขึ้นถังขยะ
โหระเบิดหมดแล้ว ยังอยู่นะพี่หลังหลังหลังรถ
สอง
กลาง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 
อุ้ยนับแล้ว
เออ
โอ้โหสวยครับ
สวย
ได้
ไม่อึดเหมือนกลางตัวท้ายล่าสุด
ไม่ได้เลย สุดไรแหละ
ล็อก L ให้ล็อก L ขาดเลย
ขึ้น L L ขึ้นแล้ว
ไปเองไปเอง
L ขึ้นแล้ว
ดูอยู่พี่
ขอขอขอ
รักอยู่
อยู่ใน L
โอ้ย เคาน์เตอร์ L เคาน์เตอร์ L
เฮ้ยตัวเนี้ยตัววิ่งไวนะพี่ระวังนะอึดมากครับ ผมยิงนัดเดียวบางทีไม่ตาย
กลางตัวท้ายล่าสุด
L ขึ้น ทางเขียวพี่
L L L
เฮ้ยเวเวลาเราได้แล้ว
อ๋อเวลาเวลา
เดี๋ยวเดี๋ยวผมดึงให้พี่ ดีดีได้
เอาเลยน้อง
จัดไปครับ
เติมเลือดป่ะ
โอเคพี่จัดไป
เลยเลย
<laughs> มาละ โอ้โหโดนเฉย
ยิงของจริง
สวยมาก
เล็งเพื่อนี่ถ้าเป็นตัวบิ๊กเล็งเพื่ออย่างนี้ไม่ทันนะโอ้โห ปุ๊บกระโดดผ่านเป้าเลยครับ เอเงียบรอบนี้ ลองบีพี่ เอเล่นช้า
โอ้โหโดนตบ
ผมดูผ่านคาเฟ่อยู่พี่ยังยังไม่มีเลยนะ โอ้ตัววิกแสดงว่าตัววิกเล่นทางบีตลอดเลย มาเอรอบเดียวเป็นแรก น่าจะบีครับ ระวังนะพี่เหมือนปาระเบิดเอ้ยมาแล้วผ่านผ่านแล้วผ่านเชื่อมตัวหนึ่ง ผ่านคาเฟ่ อ้าว แบบเขาปาระเบิดเช็คทุกมุมเลยนะเล่นชัวร์มาก
รอมีสีไฟอยู่
ประมาทไม่ได้เลย หลังเอตัวหนึ่ง
เข้า
เฮ้ยหลังเอสองสามเอ้ยสองหรือสามเอเข้าพี่ โอ้โหโคตรเยอะ เข้าแล้วเคาน์เตอร์ที่วาง โอ้โหช่วยด้วย ขอเพิ่มเลือดก่อน
Bomb has been planted.
ข้างหลังเลย
เอ้ยเดี๋ยวนะมันผมจะเพิ่มเลือดให้ใครไปหรือเปล่า เหมือนเลือดผมจะไปเพิ่ม <laughs> สภาพ สวยครับ โอ้โห เมื่อกี้รอดแบบปาฏิหาริย์อีกแล้ว พุดวิดมาก
Bomb defused.
ตู้โคกกลางช่วยไว้ <laughs> บังกระสุนได้
All right, let's move out.
ชุลมุนมากครับเมื่อกี้ <laughs> โคตรปั่นอะ มุดถังโคกก่อนเลย รอบนี้เอเงียบเหมือนเดิมพี่ น่าจะบีนะไม่มีระเบิดไม่มีอะไรเลยรอบนี้เงียบมาก
L L ดัน
โอเคครับ
L ซาก สองตัวพี่สองตัวซากเลยซากตัวนึง
เฮ้ยผมปล่อยกลางนะพี่
ตัวสามตัวสามตัว
ไม่ดูกลางนะ เอาขึ้น เฮ้ยตัววิ่งอยู่นี่ โอ้โห
Protection.
ไม่ถ่ายไม่ถ่าย เฮ้ยเจอพี่ สวย อุ้ย เอาเกิน <laughs> คมกริบช็อตนี้โอเอมังกร
Bomb defused.
เฮ้ยปืนหลักเขาเลยอ่ะวันนี้
Success. Okay, let's go.
ที่คุยคนเดียวตั้งนาน
ว่าเขาจับโอเอมังกรแล้ว สบายใจได้ทุกคน
เออ
เอเงียบ ยังไม่มีผ่านนะพี่ หรือผ่านไปแล้วก็ไม่รู้โอ้ไม่ชัวร์บางที ถ้าถ้าตัววิกวิ่งมาแล้วไปเชื่อมเลยผมดูไม่ทัน คิดว่าน่าจะมาไม่น่าน่าจะดูไม่ทัน
พี่
สวยครับ สวยพี่ เฮ้ย
ไกลมากไกลมาก
บนบ้านป่ะพี่
บ้านยาว สองตัวบ้าน
เดี๋ยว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 
ในห้องยาวตัว
ปาซี่ยังไง
อยู่บ้านมันตัวหนึ่งอ่ะบ้าน
ปาระเบิดไปแล้วพี่ไม่โดน เฮ้ยโดดไปแล้ว
ข้างบน
นี่นี่หน้าหน้าผมเลยพี่ข้างล่างข้างล่าง ยิงไม่โดน <laughs> โอ้สามนัดผมยิงไม่โดนพี่
ห้องยาว ลองเจอ L
เดี๋ยวขึ้น L ให้
ลองดัก L
ในบีในบี เฮ้ยแป๊บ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 นะพี่ ยังยังอยู่หลุมอยู่อยู่หลุมอยู่
กองสี่กองสี่
อยู่อยู่กองสามกองสี่กองสี่
โอเคครับ
ทางไว้ลงหลุมแล้วลงหลุมแล้วลงหลุมแล้ว
อุ้ยขอโทษ
Headshot.
โทษโทษโทษพี่
เอ็ดเกินเอ็ด
เกือบไป นี่ธนาเด้งอีกโอ้โหจะโคตรสวย
Blue team win.
เปลี่ยนปืนไว้ก่อนเลยรอบนี้เดี๋ยวลืมอีก <laughs> กดไม่ค่อยทัน
Okay, let's go.
โอ้ไม่ใช่อะไรพี่บางทีแบบมันเลื่อนเลื่อนในเกมอะไม่ทันปืนเยอะ
สลับกัน
ปืนบัน <laughs> ยาวสอง ตาย
สวย
เฮ้ยยาวอีกตัวหนึ่งกลับเกิดไปพี่
ใส่ดิ โค้งเอมีใช่ปะ
ยาวยาวแบบ
โดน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 
พี่ผมว่า
เนี่ยสไนยูผมยาว สวยครับ
วิ่งบ้านเต็มเลยวิ่งบ้านเต็มเลย
โดนสไนไปนัดนึงไง
วิ่งบ้านเต็มเลยตัวโลเจอตัวโลเจอข้างหน้าตัวโลเจอ
ฮะ
สองตัวได้สองตัวได้
เฮ้ยเอออยู่อยู่อยู่พี่หน้าผมทางยาวอะสไนสไน
กลับแล้ว
อยู่หลุมอยู่หลุมตัว
ยาวยาวยาว
อุ้ย ไม่ใช่สไนพี่ตายตาย <laughs> ปืนกลนี่ว่ะคิดคู่ด้วยโอ้โห
เฮ้ยกลับมามันกลับมามันกลับมา
ล่าสุดตัวนี้อยู่หลุมอะโค้งเอป่าวะ
ล็อกเกิดให้อยู่พี่
น่าเข้าบ้านไปแล้วแหละ
เข้าบ้านเรา
อยู่อยู่อ่าตรงทางลงบ้านนะพี่บันไดบันได
เดินมาได้พี่เดินมาได้
โค้งโค้งเข้าบ้าน
ขึ้นไปแล้วนะพี่ห้องเขียวเล็ก
อุ้ยอยู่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 
สวยครับผมเฮ้ย โอ้โห แล้วมันแรงเกิน lightsaber เลย <laughs> ตัวละครนั้นอึดมากเลย เฮ้ยวิ่งบนบนบนไวครับ ลองโดดแทนนะพี่
อุ้ยมามาบนมาบนเยอะ
ไอเทมระเบิดสองลูกผมหมดแล้ว
เข้าบนแล้ว เข้าบนแล้วบนแล้ว สวยสวยมีมีอีกมีอีก มีอีกมีอีกมีอีก
เดี๋ยวดูยาวให้ ไว้ใจได้ไม่ต้องระแวงยาวเลยพี่
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยดันเลยเหรอ
ระเบิดสองโอ้โห
สวยแล้วพี่เดี๋ยวกลับมาก่อน <laughs> ทางสั้นเข้าแล้ว เฮ้ยเกินเฮ้ยในบี
อยู่เอ้ยอยู่ห้องรับห้องรับ
อยู่ผมอยู่ผม
เข้าบีแล้วเข้าบีแล้ว
กี่ตัวกี่ตัว
ตัวเดียวพี่
ตัวเดียวตัวเดียว
รอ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 
ล่าสุด เข้าไปแล้วนะ
ที่วางบีที่วางบีที่วางบี
ตาย เฮ้ย เมื่อกี้พูดผิดห้องลับไม่ใช่ในบี <laughs> ผมแบบพูดว่ากะมันวิ่งเข้ามาเลย
Let's move out.
ไปไหน
พูดเผื่อไปก่อน <laughs> เผื่อไปเป็นเมตรเลยโห โหแต่เขาวิ่งไวมากครับนี่ขนาดไม่ใช่ตัววิกนะ แป๊บเดียวเขามาถึงตัวแล้วละ ต้องบอกเผื่อไว้เลย <laughs> แต่นี้กะระยะอะไรไม่ไม่ไม่ค่อยถูกละตั้งแต่ตัววิกมาเนี่ย รู้สึกว่า ตำแหน่งตำแหน่งพูดผิดหมดเลย พอบอกตัวนี้ปุ๊บเขาไปที่แหละมันไวมากครับ
อุ้ยโอ้โห
อุ้ย เม็ดเดียวสวยครับ
สองตัว
เดี๋ยวล็อกยาวขาดๆเลย
จะเข้าบนแล้ว
ยังยัง สวยพี่ชาว
มีใครดูสามแยกปะเนี่ย
เอ้ยผมผมดูยาวอยู่พี่ดูยาวให้อยู่
ทิ้งทิ้งให้นะ แท่นเล่นบัก
เดี๋ยวได้ยาวเข้าเดี๋ยวผมบอก
สู้ๆทุกคน
เฮ้ยครับผม
แท่นลงปะตัวนึง
<laughs> กำลังใจมาละ
แท่นลงแท่นลง
แท่นอีกตัว
สองตัวสองตัวสองตัว
แท่นลงสองตัวแท่นลงสองตัว
โอเคครับ
ซากซากตัวหนึ่ง ไป
สวย
อุ้ย
เฮ้ยน่าจะเล่นสั้นหมดเลย
สองตัวเลยแท่น
สไนอยู่นี่สไนอยู่ท่าน
ฟินิกฟินิก
พี่เต้ด้วยนะทนาย
เดินลงมาแล้วนะพี่
ลง A ไปแล้ว
แท่นตัวหนึ่งน้อง น้อง นอกแท่น
Bomb has been planted.
อุ้ยไม่โดน โอ้โหโคตรพลาดสวยพี่อุ้ย
อุ้ย
กู้คนกู้คนกู้คน
เกิน
กู้เลยกู้เลย
กล้วยกล้วยโอ้โห
อุ้ย พอดี
sorry sorry ครับ
กู้ไหวไหมน่ะ
ไม่มีพี่ไม่มีกล้วย
นี่เลย
อ้อขอโทษ <laughs> ตอนแรก
ไม่เป็นไรสวยแล้วสวยแล้ว
อันนี้ไงลังเลนะอยู่เพื่ออยู่ในห้อง A โทษเลยครับผม ผมพลาดเลย
Okay, let's go.
แม้ไม่งั้นอาจจะมีสิทธิ์กู้ทันอยู่เนาะไม่แน่ หลังแทน A ได้หลังแทนห้องเขียว
น้องโอ้
โอ้โหมงระเบิด <laughs> โหพูดผิดพูดถูกกันหมดแล้วผม
ลูกระเบิดกูทำ
อุ้ยห้องเขียวโดนระเบิด โคตรแม่นอะมาถึงมงระเบิดแม่น
มีปะ
<laughs> โดนพอดีเป๊ะเลย ชีวิตจริงนี่หัวโนแล้วนะพี่ มงลูกเหล็กเลยนะ
โดดขึ้นมาแล้วโดดแท่นแล้วโดดแท่นแล้ว
ท่านเอ สวยครับ โอ้โหลงมาเซอร์ไพรส์เลยสองคนยืนค้ำอยู่ จะดูยาวให้เป็นเดิมพี่
ระเบิดระเบิดระเบิด ระเบิดอยู่
โค้ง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  เฮ้ยไม่ใช่โค้งดิ
หุย เอาเกินนะ
เฮ้ยน่าจะโค้งวะ ตัวผู้ชายอ่ะ
สไนเราก็เวอร์เกิน
ตายแล้ว
ตะวันเจ็บเปล่า
ตายแล้วใช่
ตัวไหนตัวไหน
เหลือตัวท้ายแล้ว
ห้องเขียวปะเขียวเล็ก เฮ้ยนี่นี่ หน้าผมหน้าผมพี่ อืมแล้วอ้อมมา ต้องขอบ้างแล้ว <laughs> เกือบไปโดนอยู่นะ
All right, let's move out.
ไป โคบไปโคบระยะเผาขน <laughs> เกือบไป ยาวสไน เฮ้ยรอบนี้ยาวมีรอบนี้ยาวมี เดี๋ยวผมล็อกยาวให้พี่ ครับแบบขาดๆเลยไม่ต้องระแวงสามแยกเลยครับนี่ สวย เฮ้ยแล้วสไนเรามาจัดจัดสไนสองเลย
อุ้ยไม่วัดนะ รอไฟ
โอ้นึกภาพดิพี่ถ้าเราเป็นบาเลตสองคนนะ
เดี๋ยวรอเลย
รอให้
โอ้โห
รอโดนรอ
สวยครับ
โดนระเบิดลง
ลองระเบิดสูตรลอง
เฮ้ย สวย
สวยพี่
ยาวไม่มีอะพี่ยาวเงียบ
จะได้ตัวเดียว
เฮ้ยอาสามแยกมาแล้ว
ยาวมายาวมายาวมาพี่
ยาวยาว
พี่พี่มาช่วยยาวซากซากมากยาวยาว
เฮ้ย
ฝั่งมันเหลือกี่ตัว
ซากมาก
โดนไปนัดหนึ่งพี่ไม่ตาย
เหลือแค่ตัวนึง
โดนบอกไม่แน่ใจ
ไม่ยอม
ยาวตาย
สวย
เอเอเหลือเอ
ใครวะ
ผมเคยแน่ใจอะไรบ้างวะนะ <laughs> ในเกมเนี่ย
อยู่บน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 
โอเคครับ ไปดูสามแยกนะพี่เอ้ย
ห้องน้ำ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 
อ่า โคตรเจ็บ
โดด
โดดมา
น่าจะเหลือหนึ่งเลยพี่
โดด สามแยก
แยกนะระวัง สามแยกสามแยก
นี่กระโดดเลย
เอ็นบนเอ็นบน
มันเหลือตัวเดียวอ่ะ
เจ็บมากเจ็บมากโดนไปนัดหนึ่งเต็มๆเลย
เหลือแท่นเอเหลือแท่นเอ
สวย
สวย เอาเรื่อง เอ้ย support กันดีเกิน <laughs>
All right, let's move out.
โหตอนนี้ timing ไม่มาแล้วผม
เอาเลยเอาเลยตัดเลย
มาเลยมา
สู้เขาแล้วกัน
สักสองคิวไว้พี่
ตัว
สวยหนึ่ง สองเฮ้ย เอาว่ะ ขอขอขอได้ด้วย
ไอ้โค้ง
<laughs> ขอยังไงได้อย่างนั้น สวยครับ
อ้าว
โอ้โห อย่างรวดเร็ว แล้วพินแดดพี่ผมยังคม ไม่มีเลยยาวดันได้ โอ้โหสไนก็ คมกริบ <laughs>
มาถอยมาถอยมา
เอาเกินพี่ อื้อหือ
สวย
ดุเกิน
Blue team win.
โอ้โห จะโหดไปไหนเปล่า พี่กันลั่นกันเกิน